สวัสดีครับ YouTube เราจะมาพูดถึงการเตรียมตัว เรื่องอาหารในการจะไปแคมปิ้งเนี่ยนะครับ หลายคนก็หลากหลายนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะพูดถึงทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ backpack ครับ backpack คือ กลุ่มคนที่ชอบเที่ยวแบบเดินเที่ยวนั่งรถโดยสาร แบกทุกอย่างไว้กับตัวนะครับ จะไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกแบบมากนัก ไม่เหมือน camp car นะครับ ถ้า backpacker เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า เที่ยวแบบละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือเดินทางแบบแวะนู่นแวะนี่อะไรเงี้ยครับ ฉะนั้น การแพ็คของทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องเป็นการแพ็คแบบเบาและประหยัดพื้นที่ครับ วันนี้ fullPacker ของผมก็เลยจะมารีวิวในเรื่องของอาหารสำเร็จรูปที่เราเตรียมไป backpack กันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ในร้านค้าสะดวกซื้อบ้านเราเนี่ยอาหารที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆ แล้วเล็กได้ใจ เหมาะสำหรับการไป ที่ป่าลึกๆ ต้องแบกไปไกลๆอะไรเงี้ยนะครับ วิธีการที่เราจะเก็บของเหล่านี้ให้เล็ก เราก็จะมาสอนวิธีการใช้พวกซิปล็อกฮะ นี่คือถุงซิปล็อกที่มันจะโอเคและช่วยเราได้หลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะ โทรศัพท์เปียกน้ำหรืออะไรก็ตาม อาหารเก็บอาหารได้นาน เขาเรียกว่ามันเป็นการรวมของหลากหลายหลาย ๆ ชิ้นนะครับ อยู่ในแพ็คเดียวกัน ซึ่งมันจะเกิดประโยชน์ตรงที่เวลาที่เก็บเข้าไปในกระเป๋าแล้ว มันจะสะดวกครับ มันจะไม่แตกกระจายเวลาเคยหาของไหมครับ หาหาหาล้วงอยู่ตั้งนานไม่เจอ แต่ถ้ารวมกลุ่มเป็นก้อนไว้จัดหมวดหมู่ไว้ เวลาหยิบขึ้นมาทั้งถุงเลยปึ้งข้างในก็เจอครบทุกอย่าง มันก็จะรวดเร็ว มันจะสะดวกมากนะครับ คือส่วนตัวผมเนี่ยจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ก็คือพวกเขาเรียกว่าคอนเทนเนอร์ต่างๆนะครับ หรือว่าอันนี้คือหลอดน้ำผึ้งที่เหลือใช้แล้วนะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ ผมก็เอาแกะมันออกมาล้าง ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เก็บพวกซอสเครื่องปรุง ส่วนอันเนี้ยผมจะเก็บเป็นน้ำมันครับ น้ำมันพืชหรืออะไรเงี้ยครับ เพราะว่าฝาปิดมันค่อนข้างสะดวกนะครับ ถ้าพกน้ำมันพืชไว้ในกระเป๋าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะแตกได้ แต่ถ้าเป็นฝาปิดแบบนี้ครับ เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ผมก็จะเอาน้ำมันพืชเนี่ยใส่ในนี้ไว้ เวลาที่อยากจะกินข้าวอะไรนิดหน่อยเราก็ทำกับข้าวได้นะครับ ในเวลาเราอยู่ในป่า หรือเราไปเที่ยวอุทยานก็ตามนะครับ อย่างแรกก็ข้าวสารนะครับ สมมุติเราไปทริป 2 วัน 2 วันเรากินอาหารจริงๆ 6 มื้อ ตวงปริมาณข้าวเหล่านี้เป็นมื้อๆไว้ แล้วก็ใส่ในถุงซิปล็อกแบบนี้ครับ คำนวณไว้เลยว่าโอเค มื้อนี้ใช้เท่านี้ มื้อนี้ใช้เท่านี้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับ ถ้าเราถือไปทั้งถุงแบบนี้นะครับ มันจะหนึ่งหนักครับสองก็คือ ขยะเยอะด้วยครับ เราจะพยายามไปป่าโดยที่ไม่เอาขยะกลับไปทิ้งในป่านะครับ เอาไปเท่าไหร่ก็เอากลับเท่านั้น ก็จะมีนี่ฮะน้ำปลา แล้วก็นี่พริกไทยนะครับ พริกไทยก็จะ มันช่วยได้หลายมื้อมากนะครับ แล้วก็อันนี้คนไทยเราก็มีซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผมจะเน้นขวดพลาสติกนะครับ ผมจะไม่เน้นขวดแก้ว น้ำหนักเยอะไปครับ ถ้าเป็นขวดแก้ว กะทิครับ เอ๊ะเราอาจจะเจอกล้วยชาวบ้านเอ้ยเรากลัวบวชชีกินได้ มันไม่ยากนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นน้ำผึ้ง กินกับอะไรก็ได้นะครับ จะเป็นนม นี่เป็นนมขนาดจิ๋วครับ กระป๋องจิ๋วมากเลยนะครับ นมยี่ห้อนี้แค่ 125 มิลลิลิตรเท่านั้น ทำไมเป็นกระป๋องจิ๋วไม่เป็นกระป๋องใหญ่ นมที่ผมใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือไว้ชงกาแฟครับ กินเป็นอาหารเช้าแพนเค้กผสมไข่แป้งแพนเค้กแล้วก็นม แล้วก็ทำอาหารได้ด้วย ก็จะมีมันบดส่วนผสมของอะไรก็ตามอย่างคาโบนาร่า มันก็ต้องมีส่วนนมหรือครีมนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นนมนี้แทน แล้วนี่ก็กาแฟครับ 2 in 1 นะครับ อันนี้ไม่มีน้ำตาลผมชอบมาก แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย เราเตรียมกาแฟไปบดกาแฟสดไปบดแล้ว drip กิน โอ้ผมว่า เที่ยวป่าสนุกมาก เป็นพวกซีเรียลครับ จริงมันเป็นอาหารที่ให้พลังงานเยอะมากนะครับ ที่กล่องเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่า พลังงานทั้งหมดนะฮะ total energy เนี่ย ขนมอย่างเดียวเนี่ย 90 แคลอรี่ แต่ถ้ากินรวมกับนมได้ 200 แคลอรี่เนี่ยซีเรียลเนี่ยมันให้พลังงานที่สูงจริงๆ ถ้าใครที่เป็นทริปแบบโมโกจู หรือว่าเขาหลวงเนี่ยนะครับซีเรียลช่วยได้มากในมื้อเช้านะครับ แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็มาทางนี้ ต้มข้าวครับ ต้มข้าวกรณีที่ข้าวอาจจะแฉะหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็มีตัวช่วยฮะ นี่ก็เป็นหมูหยองนะครับ ที่เขาแบ่งมาเป็นแพ็คๆแล้วนะครับกินได้แล้วก็นี่ก็กาดอง แต่ผักกาดดองเราไม่ใช้กระป๋องนะครับ เพราะกระป๋องเนี่ยมันเปลืองพื้นที่ในการเก็บแล้วก็น้ำหนักเยอะ แต่ถ้าชนิดแบบซองเนี่ยครับ ซองแบบอย่างเงี้ย มันจะพับเก็บได้เล็ก แล้วก็รวมกับถุงอื่นได้ด้วย ซึ่งมันค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วมามื้อหนักๆบ้าง มื้อหนักๆนี่ผมก็จะมีนี่เลยครับ อันนี้เป็นบุกน้ำยากะทิ เราอยู่ในป่าเราก็กินน้ำยากะทิได้นะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกเลยครับว่า60แคลอรี่60แคลอรี่เนี่ย ก็โอเคแล้วสำหรับมื้ออาหารนะครับแล้วที่ข้อสำคัญของยี่ห้อนี้คือไม่ใส่ผงชูรสและวัตถุกันเสียครับ นี่ของไทยเป็นแบบนี้ซึ่งดีมากนะครับผมบอกเลยว่าอะไรที่ไม่ใส่ผงชูรสเนี่ยผมสนับสนุนนะครับ แล้วเนี่ยครับ ผมอยู่ในป่าผมก็กินน้ำยากะทิได้ ต้มน้ำเดือดนะครับเอาซองทั้งสองไม่ต้องเทใส่ไปทั้งซองเลย อุ่นอยู่ในน้ำเดือดนั่นนะประมาณ2นาที เราก็จะได้ น้ำยากะทิ อันนี้ก็กรณีที่เข้าไปหลายวันนะครับบางทีเข้าไปในป่าลึกๆเราอาจจะต้องเผื่อไว้ไปกินด้านในบางทีมันหาอะไรจะไม่สะดวกมากนะครับ นี่ก็เป็นน้ำพริกผมเห็นด้วยนะฮะที่เขาทำขนาดปริมาณแค่นี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ปกติถ้าเอาน้ำพริกไปกระป๋องใหญ่เนี่ย แกะปุ๊บกินเหลือเหลือเสร็จ มันเสียครับเพราะเราไม่ได้กินมื้อทุกวันที่เป็นแบบนั้นถูกไหมครับถ้ามันแบ่งเป็นแพ็คเล็กๆอย่างเนี้ย ผมเห็นด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกแมงดา อร่อยมากก็ไม่คิดอะไรมากก็คลุกข้าวก็สบายแล้วนะครับนี่ครับซุปซองครับ อันนี้จะเป็น ซุปครีมไก่ กับเห็ดนี่ก็เหมือนกันครับนี่ก็เป็นให้พลังงาน100แคลอรี่เลยนะครับ ซึ่งทำไมผมพูดอ้างถึงพลังงานเวลากินอาหารพวกนี้เข้าไปแล้วต้องพูดถึงพลังงาน เวลาเราไปเที่ยวป่าหรือเราไปเที่ยวที่ที่มันต้องใช้พลังงานในการเดินนะครับ การดูแคลอรี่เนี่ยมันจะได้คำนวณมื้ออาหารได้ครับเพื่ออะไรเราจะได้ไม่จำเป็นต้องแบกของไปเยอะเกินความจำเป็น สมมติเราคูณคำนวณจากแคลอรี่ที่เราต้องการต่อวันนะครับมื้อนี้กินแค่นี้มื้อนี้กินแค่นี้มันจะทำให้เราอยู่ในป่าได้สบายตัวเบาแต่อิ่มท้องครับแล้วก็มีแรงทำอย่างอื่นแล้วก็กลับออกมาจากป่าได้ อันนี้ก็น่าสนใจมากครับอันนี้อร่อยมากนะครับ บวกกับกินกับพวกขนมปังแซนด์วิชนิดหน่อย สบายมาก นี่ก็เป็นเหมือนกันแต่นี่เป็นอีกรสหนึ่ง อันนี้เป็น มันฝรั่ง กับเบคอน วิธีทำง่ายมากเลยนะครับเปิดซองมาใส่น้ำร้อนใส่ถ้วยพอสุกทั่ว แค่นั้นก็อิ่มท้องแล้วนะครับนี่ก็เหมือนกันนี่90แคลอรี่เมื่อกี้เนี่ยไก่จะได้แคลอรี่เยอะกว่า ซึ่งโอเคมากเลยนะครับ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขามีกันเยอะมากมีหลายแบบเลยแต่บ้านเราราคายังค่อนข้างแพงนะครับซึ่งอันนี้ดีใจมากเจอในร้าน สะดวกซื้อทั่วไปเลยง่ายและนี่โจ๊กครับก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากเป็นอะไรที่1น้ำหนักเบาครับให้ประโยชน์สูง แล้วก็ ใช้เวลาน้อยในการปรุง พอๆกับบะหมี่สำเร็จรูป ผมชอบโจ๊กมากกว่าบะหมี่สำเร็จรูปนะครับทีนี้เราพูดถึงระหว่างวัน กล้วยน้ำว้าอบน้ำผึ้งทำไมต้องเป็นกล้วยเพราะนี่ทำมาจากกล้วยทั้งลูกนะครับ กล้วยทั้งลูกแล้วเขาก็ไปอบตากแห้งแล้วก็อบน้ำผึ้ง แล้วมันเก็บไว้ได้นาน มีติดกระเป๋าไว้เลยครับ มันจะทำให้คุณ เวลาหิวหรือไม่มีพลังงานเราต้องการพลังงานที่ต้องใช้ทันทีกล้วยเนี่ยเป็นตัวที่ส่งเสริมทำให้คุณไปต่อได้ครับ กินอย่างอื่นคุณเนี่ยต้องรอให้มันย่อยแต่ถ้ากล้วยเนี่ยคุณกินไปแล้วมันจะทำให้คุณมีแรงส่งเขาเรียกว่ามีแรงส่ง จะไปต่อ แล้วก็นี่ครับเป็นเกลือแร่ เกลือแร่เนี่ยจะต้องมีติดเลยคนสายเที่ยวป่าเนี่ยจะต้องติดเกลือแร่ซองไว้ เพราะว่าเวลาที่คุณสูญเสียเหงื่อในป่ามากๆเนี่ยคุณเดินเดินเนี่ยคุณเหงื่อเปียกท่วมตัวเลย เกลือแร่นี่แหละครับคุณจะพกน้ำเครื่องดื่มเกเตอเรดสปอนเซอร์อะไรเขาพกเป็นเกลือแร่ซองเนี่ยมันช่วยคุณได้นะเลยคุณมีพลังงานเดินต่อไปอีกน้ำตกหนึ่งได้สบายมาก ทิชชู่เปียกเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ <laughs> ก่อนจะทานอาหารหรืออะไรเงี้ยถ้าได้ทิชชู่เปียกเช็ดมือก็ดีครับ หันลดการสะสมของแบคทีเรียในมือเรานะครับ ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยผมจะเก็บไว้2ที่ ส่วนของอาหารผมจะเก็บอยู่ใน ถุงใบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราหยิบจากกระเป๋าเราจะรู้เลยว่า อาหารคือถุงสีเหลือง นี่มันเนี่ยอันนี้มันจะเป็นถุงกันน้ำนะครับของ Sea to Summit เป็นขนาด4ลิตร4ลิตรเนี่ยสำหรับ3วันอาหารผมค่อนข้างเหลือเฟือแล้วนะครับ เรายังมีอาหารอีกมากนะครับเพียงแต่ที่เรารีวิววันนี้คือ ผลิตภัณฑ์บางตัวที่สามารถไปบวกรวมกับ ของขายท้องถิ่นได้อย่างเช่นไปตลาดแวะนู่นนี่นั่นได้นะครับ เราก็จะใส่อยู่ในนี้อีกทีหนึ่ง แต่ตัวกระเป๋าเครื่องครัวกับเครื่องกรองน้ำผมเนี่ยจะต้องอยู่ในกระเป๋าใบนี้ครับผมจะพักมันเก็บไว้อยู่ในใบนี้ เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับกระเป๋า Toilet Bag ของ Photofy นะครับ ซึ่งในนี้นะครับ เตาแก๊ส อันนี้ก็เป็นเตาแก๊ส นะครับแล้วก็นี่ฮะ เป็นที่กรองน้ำ เป็นที่กรองน้ำที่เวลาเราอยู่ในป่าเราจะเอาน้ำจากลำธารหรือจากน้ำตกมากินเนี่ยอย่างน้อยถ้าคุณกรองสักนิดนึง คุณจะได้ไม่ปวดท้องนะครับแต่ถ้าคุณมีที่กรองน้ำแบบฉุกเฉินแบบนี้ตัวเนี้ย กรองได้ดีมากนะครับตัวนี้กรองได้ถึง 0.1 ไมครอนนะครับซึ่งค่อนข้างโอเคมากตัวนี้ ให้ดูอย่างเช่นอะไรที่ต้องเป็นน้ำผมเก็บไว้ในนี้หมด ของหนักผมจะเก็บไว้ที่ก้น เสมอ เกลือแร่ ส่วนพวกอาหารกินระหว่างทางเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บในถุงอาหารนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถหยิบมากินได้ระหว่างทางเลย อาจจะไว้กระเป๋าด้านบนที่หยิบง่ายๆนะครับ เพื่อกินได้อย่างเช่นถั่ว หรือกล้วย อันนี้ ก็เป็น2ถุงที่ ผมแพ็คไปสำหรับ2วันนะครับ พบกันใหม่รีวิวหน้านะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ เวลาไปเที่ยวป่านำถุงพลาสติกกลับมาทิ้งด้วยนะครับ อย่าไปทิ้งในป่านะครับ สงสารสัตว์ครับ ไม่อยากให้สัตว์กินถุงพลาสติกติดคอตายนะครับ เขาจะได้อยู่เพื่อให้ลูกหลานเราเที่ยวป่าแบบเราได้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ